สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องของเรานะครับ ลูกค้าทุกคนมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นสี Midnight Black นะฮะขนาดตามป้าย W36 L 34 ขนาดวัดจริง L 38 ยาวทั้งตัว 47 ปลายขา 9 นิ้วนะฮะ Made in China ราคา 1,650 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 นะฮะจะเป็นสี Midnight Black นะครับลูกค้าทุกคนกางเกงตัวนี้เป็นสี Midnight Black นะฮะเนี่ยฮะสวยๆเข้มๆเสมอตัวนะครับ สวยเข้มเสมอตัวนะฮะในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าก่อนที่จะซื้อของจากทางร้านเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาดูภาพนิ่งกับทางแอดมินเราได้นะฮะให้ทางแอดมินเราถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อของนะครับ ติดต่อ 0961519525 ครับผม กางเกงตัวนี้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะสวยเสมอตัวจะเป็นสี Midnight Black นะฮะ Midnight แบบเข้มๆเกือบจะถึงดำก็ว่าได้นะฮะแต่ยังอยู่ในโทนสี Midnight นะครับ ไม่ใช่สีดำนะฮะทั้งหมดนะฮะ ยังอยู่ในโทนสี Midnight แต่จะออกเข้มๆหน่อยนะฮะก็เลยเรียก Midnight Black นะฮะ สวยเสมอตัวครับมาดูงานปลายขากันนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวจะให้ดูงานปลายขานะครับ งานปลายขาผมดูแล้วนะฮะ น่าจะเป็นการตัดเย็บมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าก้ำกึ่งกับการกับเหมือนของที่มาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนะ น่าจะไม่ได้ตัดเย็บนะฮะเป็นงานปลายขาเดิมมันแหละครับผมเนี่ยเป็นงานปลายขาเดิมตะเข็บริมโค้งนะฮะสีกางเกงนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ น่าจะเป็นปลายขาเดิมๆนะแต่ก็มีแถบที่ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ จะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะเป็นเรื่องปกตินะงานปลายขาเนี่ยถ้าเป็นการตัดเย็บมานะฮะก็จะต้องโทษทีครับถ้างานปลายขาถ้ายาวกว่า ตัวสัดส่วนของเราเนี่ยนะก็ต้องตัด แล้วก็เย็บใหม่เป็นเรื่องธรรมดานะครับลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสสวยดีปกติดีทุกอย่างนะฮะเหมือน ของออกมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะผมยังดูไม่ออกเลยว่าแทบจะไม่ออกเลยว่าพับตัดเย็บมาใหม่หรือเปล่าน่าจะไม่นะฮะ น่าจะไม่ใช่ตัดเย็บมานะฮะน่าจะเป็นกางเกงมาจากโรงงานผู้ผลิตนั่นแหละน่าจะเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิตครับแต่เป็นกางเกงเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับลูกค้าเป็นสี Midnight Black นะครับเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับลูกค้า ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 นะฮะ ติดต่อเพื่อขอดูภาพนิ่งดูป้ายต่างๆ ดูรายละเอียดต่างๆกับทางแอดมินเราได้นะครับ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นงานกระดุมนะครับจะไม่มีงานซิปเลยนะฮะลูกค้าถ้าไม่ใช่งานวินเทจยุคเก่าๆนะฮะ จะเป็นงานกระดุมล้วนไม่มีงานซิปนะฮะถ้าเป็นงานวินเทจยุคเก่าๆนะใช่ครับ เป็นงานวินเทจยุคเก่าเนี่ยจะมีงานซิปอยู่นะฮะแต่ทุกวันนี้ก็น่าจะผ่านมาหลาย สิบปีฮะหลักสิบเลยครับผมหรือเผลอๆจะเข้าหลักร้อยนะครับ ก็จะเป็นงานวินเทจยุคเก่าถ้าร้านไหนมีตรงนั้นนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นกางเกงตัวที่มีราคาค่อนข้างจะสูงน่าดูเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นงานวินเทจถ้าเป็นงานซิปเนี่ยนะฮะสูงครับราคาสูงแน่นอนนะตามช็อปต่างๆน่าจะมีอยู่นะฮะแต่ก็จะราคาสูงไป น่าจะเกินเอื้อมนะฮะน่าจะสุดเอื้อมก็ว่าได้นะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับ สีสวยเข้มเสมอตัวนะฮะลูกค้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ ด้านหน้าด้านหลังสวยเข้มเสมอตัวลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย W36 L 34ขนาดวัดจริง L 38วัดจริง L 38ยาวทั้งตัว 47 ปลายขา 9 นิ้ว Made in China ราคา 1,650 บาท ติดต่อ 0961519525 หรืออีกหนึ่งช่องทางพิมพ์ชื่อช่องยอดชายดีพลงาม ชื่อช่องกับชื่อผมเป็นชื่อเดียวกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ